เกิ้ลแข็งแรงแล้วนะคะ บีเกิ้ลน้อยแข็งแรงแล้วนะคะ คลานเก่งแล้วค่ะ กินนมแม่หลับนะคะ นี่โดนกวนนะคะ ปลุกมานะคะ ปลุกมานะคะ มาร์กหน้าสวยทุกตัวเลยค่ะ อ้วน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 เด็กเกิ้ลอ้วนอ้วน เด็กเกิ้ลอ้วนอ้วน โตเร็วมากเลย พัฒนาการของบีเกิ้ลนะคะ คลอดวันที่เท่าไหร่คลอดวันที่ อายุยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ แต่ว่าตัวอ้วนมากค่ะ เด็กๆได้บ้านหมดแล้วนะคะ นี่เอาความน่ารักมาฝากเฉยๆค่ะ มีพ่อแม่ใหม่หมดแล้วนะคะ นี่ตัวนี้เด็กไหนเนี่ย อันนี้เด็กสารคาม ไอตัวนี้ไอ เด็กอยุธยาค่ะ ตัวนี้ไปไหนเนี่ย ตัวนี้เด็กอุบลค่ะ ตัวนี้เด็กร้อยเอ็ดค่ะ จะถ่ายให้ดูจนกว่าน้องจะได้ย้ายบ้านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ